โอเคก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ GHMgamer นะฮะ วันนี้มาอยู่กับเกม GTA San นะครับเนื่องจากไปติด Far Cry เยอะเกินวันนี้มารีวิว mod หน่อยแล้วกันนะฮะอันนี้เป็น mod Mighty นะครับหรือว่าเป็น mod สยองขวัญ mod ลึกลับนะครับ เกี่ยวกับอ่าวิญญาณนะครับวิญญาณที่อยู่ในเนี่ยนะฮะอ่าสุสาน Cemetery ที่ลอสซานโตสนะครับสามารถมาได้โดยการ mark map นะครับแล้วก็ตรงนี้เลย นะครับบริเวณตรงนี้ ผมไม่แน่ใจว่าออกมาตอนกลางคืนหรือตอนกลางวัน ผมก็เลยมาก่อนนะครับ มาประมาณ สิบห้านาฬิกาประมาณสามโมงเดี๋ยวผมลองใส่อินฟราเรดเข้าไปตรวจดูนะครับอินฟราเรดผมขออธิบายสั้นๆว่ามันคือกล้องที่สามารถตรวจจับความร้อนแล้วก็อุณหภูมิได้นะฮะ เราเดินดูก่อนว่าตอนกลางวันมีอะไรหรือเปล่าที่ผมยังไม่ผมยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่า mod ผมสำเร็จหรือเปล่านะฮะว่า mod มันลงได้ success หรือเปล่ามาเช็คก่อนนะครับ ตอนนี้ ผมว่าไม่น่าจะเจอนะด้านนอกไม่น่าจะมีไปดูด้านใน อาจจะม่วงๆหน่อยครับปวดตาเป็นอินฟราเรดอะเนาะต้องทำใจ มีเสียงคนคุยกันด้านนอกสุสานนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราออกไป ด้านนอกครับไม่น่าจะมีครับปวดตานิดนึงครับ กลับไปขึ้นรถของเราเอารถเราหายไปไหนเนี่ย ชิบโหงเราต้องปล้นรถชาวบ้านกลับบ้านใช่ไหมโอเคเดี๋ยวผมไป save ต่อครับ น่าจะข้ามเวลาได้หา save ก่อน save ที่ใกล้สุดก็อยู่ตรงนี้ครับเป็น ร้านบ้านข้างๆแหร้านแฮมเบอร์เกอร์ ยิบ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 ซีเจพูดเลยซีเจมีตำรวจตรงนี้วะแต่ผมต้องจำใจขโมยรถคันนี้วะ ไม่ได้ ไม่งั้นไม่มีรถกลับบ้านนะทุกคน โอเคครับประมาณสี่โมงละตอนนี้ สี่โมงเย็นละ ใกล้จะเย็นเต็มที่แล้วผมลองมาตอนกลางคืนครับอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นตอนกลางวันก็ได้ผีเลยไม่โผล่สิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่เขาจะปรากฏตอนกลางคืนใช่ไหมฮะต้องแบบมืดๆให้อุณหภูมิเย็นเขาถึงจะแบบมีพลังงานมาโผล่นะฮะช่วงนี้อินไงช่วงนี้อินโกดแรป ไปลงลงลง เริ่มเริ่มหลอนกับการกดปุ่ม E กับกดปุ่ม F แล้วฮะ โอเค save ก่อนครับผม อันแรกอันแรกอันแรกโอเค ซี เจ ถอดเสื้อมาเลย ใส่แว่นด้วย ดูเป็นนักวิชาการฮะแต่การแต่งตัวด้านล่างไม่ได้เลยครับ โอเคประมาณสี่ทุ่มแล้วครับผมตอนนี้ ไปดูกันก่อนว่าเขาเกิดหรือยังนะครับ น่าจะมีพลังงานแล้วแหละตอนนี้ผมว่าแต่มันก็ยังดูมืดๆเอ้ยมันก็ยังดูสว่างๆอยู่นะเพราะมันเป็นในเมืองไงฮะ เป็นตอนกลางคืนดูไม่น่ากลัวเท่าไหร่ เดี๋ยวผมคิดไปเองว่ามันไม่น่ากลัวแล้วทำไมมันเขียวๆอย่างนี้เนี่ยสุสาน โอ้ยังมีคนเดินหน้าสุสานอยู่แล้วฮะเนี่ยเวลานี้ แหมคุยกันดีเลยนะทุกคนมีแก๊งค้ายาด้วยผมลองดูก่อน มีหรือเปล่า อันนี้มี Easter egg ตรงนี้นะครับ อันนี้อ่านว่าอะไรอ่ะ ตอนกลางวันจะไม่โผล่นะครับ Easter egg ตรงนี้ โฟไลท์ go for light เหรอครับ King ปะมันอ่านว่าอะไร King King อะไรสักอย่างแต่ข้างล่างอ่ะอ่านว่า for light ครับ โอเคไม่น่าจะเจอนะครับเวลานี้ หรือว่าจะเป็นตอนเที่ยงคืน หรือเปล่า ผมยังไม่ชัวร์เลยตอนนี้ ผมลง mod แล้วหรือยังผมยังไม่ชัวร์เลยตอนนี้ ต้องมาลงแล้วนะฮะสามคลีโอ ปักอิน น่าจะเที่ยงคืนฮะน่าจะโผล่มาอยู่ ตอนนี้ยังไม่เจออะไรนะครับหรือว่าต้องเป็น night vision วะทุกคน ผมลองใส่อินฟราเรดแล้วมันไม่โผล่ครับไม่มีอะไรโผล่เลย หรือว่าเราต้องใช้ night vision เพราะว่าผมเห็นใน อ่าเจ้าของ mod เขาใช้ night vision มองนะครับไม่ได้ไม่ได้ใช้อินฟราเรดมองนะฮะในอินฟราเรดจะเห็นเป็นอย่างนี้เลยครับส้มๆเพราะว่าเป็นอุณหภูมิร่างกายมนุษย์นะครับ ผมรอเที่ยงคืนก่อนอ่าเที่ยงคืนละ เที่ยงคืนก็ไม่มีสิ่งมีชีวิตโผล่มานะครับ ไม่ใช่สิไม่มีอะไรโผล่มาสิ่งมีชีวิตนั่นคือเราแต่เขาว่าไม่มีชีวิตเดี๋ยวลองไปเช็คด้านในอีกรอบหนึ่งนะครับ เผื่อจะจงจะเจอ มีอะไรในหลุมนี้เปล่า มีทรงพิซซ่าในนี้ไม่มีนะครับ โอเคอินฟราเรดเลยอินฟราเรดอินฟราเรดออกครับปวดตาเกินโอเคเดี๋ยวผมลองไปหา night vision มาใส่ดูฮะอาจจะเป็นเพราะว่า night vision ก็ได้ อาจจะเกี่ยวนะครับอาจจะเกี่ยว อืมอาจจะมีผลอาจจะมีผลโอเคครับผมเดี๋ยวผมไปหาผมไปหา night vision ก่อนนะ โอเคทุกคนตอนนี้ผมได้ location ในการเกิดของ Night Vision Goggle แล้วนะครับ Night Vision Goggle ก็คืออ่าแว่นมองมองคืนที่มันเป็นสีเขียวนะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่ลอสซานโตสนะครับแถวมารีนาบีชนะครับเราต้องเดินทางไปที่ซานเฟโรนะครับตรงนี้ฟอสเตอร์วอลเล่นะครับเป็นน่าจะเป็น อ่า ศูนย์วิจัยอะไรสักอย่างนะต้องเดินทางไปนะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตกอภาพนะครับกอภาพ แวะแวะแวะเอาดอกไม้ให้ศพก่อนไปไหว้ศพเขาไงเผื่อเขาจะออกมานะครับผม แวะดอกไม้ศพก่อนปะ นี่ไงเจอแล้วทุกคน เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่นะฮะตรงนี้ที่เกิด กดแท็บโอเคเปลี่ยนเป็น อ่าสวยสวยสวยสีเขียวปีเลย ป่าเดินทางกลับกัน เดี๋ยวเอามอเตอร์คอร์สกลับฮะคันเดิมโอเคขออนุญาต ขออนุญาตกอ โอเคทุกคน โอเคครับผมมาถึง สุสานแล้วตอนตีห้าพอดีจะเช้าแล้วเนี่ย ไปแป๊บเดียวกลับมาเช้าเฉย น่าจะทันแหละตอนนี้ผมว่า ขออนุญาตส่อง ขออนุญาตส่อง ไม่เจอแฮะหรือว่ามันเช้าไปฮะ เอ๊ะน่าจะเช้าเกินไปหรือเปล่า หรือว่ามอดผมลงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจมอดผมลงหรือยังวะ ทำไมมันไม่เจออะไรเลยอ่ะ ใน vision ก็ไม่เจอนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับไป save ก่อน นี่มันบัลลาดนี่หว่าชื่อแก๊ง ไม่น่าจะเจอนะครับไม่เจออะไรเลย เขียวปีหรือว่าจะเช้าเกินไปตีห้าแล้วไงผีตีห้าผีไม่โผล่อะไรอย่างงี้ปะ เออตีห้าไก่ขันแล้วฮะน่าจะตอนกลางคืนมาอีกรอบ แต่ไป save ก่อนครับผม มาแล้วทุกคนมาแล้ว โอ้คนอย่างเยอะ มาฮะตอนนี้ประมาณหนึ่งทุ่มครับแต่รอมัน ใกล้จะมืดก่อนใกล้จะมืด ผมเดี๋ยวใกล้จะมืดแล้วทุกคนผมว่าแป๊บเดียวก็จะมืด ผมยืนรอเลยผมยืนรอเลย ยืนรอดูปรากฏการณ์ ไม่มีแม้แต่สิ่งมีชีวิตโอ้ยนี่ไงดอกไม้เราโอ้โห เราไปเอาดอกไม้ตั้งไกลดอกไม้ตรงนี้ก็มี สวัสดีครับ ไม่กลัวผีกันเลยครับ ยืนอยู่เดินกันข้างสุสานไม่กลัวผีกันเหรอ ถามตัวเองก่อนไหมว่ากลัวผีไหมมายืนวิ่งอยู่ในสุสานคนเดียว โอเคเดี๋ยวรอให้มัน ประมาณดึกๆกว่านี้ฮะเดี๋ยวเรา มาดูกันดีกว่าว่า มันจะโผล่มาสักตัวหรือเปล่าตอนนี้ โอเคครับตอนนี้ก็ใกล้เที่ยงคืนแล้วนะครับแต่ยังไม่มีสิ่งมีชีวิต อะไรโผล่ขึ้นมาเลยไม่ใช่สิ สิ่งปกติสิ่งผิดปกติ อะไรโผล่ขึ้นมาเลยนะฮะ อีกไม่กี่วินาทีนี้เราจะได้รู้กันครับ ว่ามันจะมีจริงหรือเปล่าผีที่สุสาน ลอสซานโตสนะครับ เที่ยงคืนแล้ว เห็นแต่คน ไม่เห็นผี ไหนผี เฮ้ยนั่นไงเห็นแล้วทุกคนเฮ้ยนั่นไงผมเห็นแล้วผมเห็นผมเห็นผมเห็น นั่นไงนั่นไงนั่นไง เขายืนทำอะไรอะร้องไห้เหรอ เฮ้ยน่ากลัวว่ะขนลุกเลยอะแล้วแล้วถ้าเกิดเอา night vision ออกอะ เฮ้ยไม่เห็น จริงด้วยทุกคนจริงด้วย เขาร้องไห้เขาร้องไห้เขายืนร้องไห้ฮะ เขายืนร้องไห้อยู่ผมไม่มีกล้องนะเพราะว่าเพราะผมใช้ night vision อยู่ มีอีกไหมอะมีอีกไหม หรือว่ามีแค่ มีแค่ตนเดียวครับผีมีตัวเดียวหรือเปล่า ผีเรียกเป็นตนนะครับ ลองเช็คก่อนมีอีกตนหนึ่งไหมเห็นตนเดียวครับเป็นผู้หญิงนะครับมาร้องไห้ แต่มีหลายตนนะครับตอนที่ผมดูมามีหลายตนแบบอาจจะมายืนฝั่งนี้บ้างอาจจะเดินแล้วก็แบบ ยืนฝั่งนี้หรือว่าวิ่งอะไรแถวเนี้ยฮะแบบวิ่งไล่เราก็มีนะครับน่ากลัวขนลุกเลยผมขนลุกเลยเนี่ย เชื่อเวลาเที่ยงตีหนึ่งอ่ะถึงจะโผล่มาฮะเที่ยงคืนครับ midnight อ่ะต้องแบบอย่าอย่าเลยเที่ยงคืนนะฮะ ถ้าเกิดเราไปใกล้จะเจออะไรปะวะเดี๋ยวผมค่อยไปหาเขาแล้วกันขอดูเช็คข้างในกัน ข้างในนี้มีอะไรปะ เฮ้ยข้างในนี้ก็มีทุกคน เฮ้ยเขาเขานอนอยู่ตรงนี้อ่ะ เขาเป็นผู้หญิงนะใส่ชุดใส่ชุดพนักงาน นอนอยู่ตรงนี้เลยถ้าเกิดเราเอา night vision ออกอ่ะ ไอ้เชี่ยเขาเป็นผี no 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 ถ้าเกิดเราไปใกล้คนนี้อ่ะทุกคน เขาร้องไห้ ฮัลโหลคุณผี สวัสดีครับ เฮ้ยเขาไม่ทำเขาเราไม่ทำเขาไม่ทำอะไรเรานะถ้าเกิดเราต่อยเขาอะ สัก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 หมัดไหมคุณผี เฮ้ยต่อยไม่ได้ด้วยทุกคน เชี่ยเขาไม่มีตัวตน เชี่ยน่ากลัวว่ะ ผมให้ดอกไม้คุณนะคุณผีผมมีดอกไม้มาให้นี่ไงดอกไม้ เชี่ยไม่โดน ไม่โดนผมเพิ่งเคยเจอ mod ดีๆอย่างนี้ครั้งแรกเว้ยผมไม่เล่น จี ที เอ นานไงแล้วคือมี mod อย่างนี้แล้วเหรอ มีผีในในนี้ด้วยทุกคน เนี่ยคุณผีในเนี้ย เฮ้ยเตะไม่ได้กระทืบก็ยังไม่ได้ไม่โดนครับไร้วิญญาณครับไปละกูหลอน เฮ้ยมีมีแค่สองตนนี้หรือเปล่าฮะถ้าเกิดยังไงใครอยากเจอผี เฮ้ยใช่ตรงนั้นเปล่าหรือว่าจะมีเพิ่มเผื่ออยากเจอผีตนอื่นนะฮะแบบ อยากเห็นตนอื่นๆอีกก็ลองติดต่อผมเข้ามานะผมมี mod ให้นะฮะ ผมจำได้ว่ามันมีสุสานที่มันเป็นรูอยู่อะสุสานไหนวะ เนี่ยมีสองตนแล้วที่ผมเจอตอนนี้นะฮะ ขนลุกเลยผมขนลุกเลยเว้ยตอนเนี้ย ไม่ใช่มันน่ากลัวมากอะ น่ากลัวมากอะยิงไม่เข้าด้วยทุกคนดูดิ นี่ไม่เป็นไรเลยอะดูดิ เขาเป็นผีทุกคน แล้วเกิดเราโดนเอาระเบิดลงไปล่ะเกิดอะไรขึ้น ทุกคนคุณผี ไม่เป็นอะไรเลย เชี่ยมินิกง minigun ก็ไม่เป็นไร บ้านะบ้าไปแล้วไปยิงอีกตัวหนึ่งดีกว่า ไปยิงอีกตัวตัวหนึ่งฮะเผื่อแบบอีกตนจะกระเด้งกระดอนตลกตลกอะไรเงี้ยคือปกติผี mod ผีเขาทำบั๊กแบบ เอาเชี่ยคนข้างนอกตกใจ คนข้างนอกตกใจไม่เป็นไรฮะอ่ะโยนเข้าไปในถังเออ โยนเข้าไปในโรงโยนเข้าไปในโรง ส่งสู่สุคติไง ไม่ตาย ไม่มีอีหยังเกิดขึ้นเลย เขาจะออกไปกี่โมงอ่ะเขาจะแบบหายออกไปจาก สุสานเนี่ยเวลากี่โมง เขาบอกว่าเจอไม่เหมือนกันนะทุกคนบางวันก็แบบอีกคนนึงบางวันก็อีกตนนึงนะฮะ แต่เรามาเช็คหลายๆตัวดูนะครับ ผมลองมาเช็คพรุ่งนี้อีกรอบนึง รอผ่านมันผ่านเช้าไปก่อนตอนนี้น่าจะตีสาม โอเคเอา night vision ออกไม่เห็นนะครับเนี่ยหายไปเลยไม่มีตัวตนแม้สักนิดเดียว เนี่ยในนี้ก็ไม่มีแล้วฮะ เนี่ยดูดิ โอ้น่ากลัวว่ะเชี่ยวิญญาณหลอนผีหลอกวิญญาณหลอน ใช้ได้เฉพาะ night vision นะครับอินฟราเรดไม่ติดนะครับไม่สามารถมองเห็นได้ สามารถมองเห็นได้เฉพาะ night vision เท่านั้นนะฮะ โอเคตีสี่แล้วผมกลับบ้านก่อน Let's go ไป save ครับเดี๋ยวรออีกวันหนึ่งดูว่ามันจะเหมือนกันหรือเปล่าต้องเที่ยงคืนเท่านั้นนะครับทุกคนจำไว้นะเที่ยงคืนแล้วก็ night vision นะครับที่สุสาน แอล เอส โอเคครับผมไป save มาเรียบร้อยแล้วใน safe house ตอนนี้ห้าทุ่มแล้วนะครับห้าทุ่มครึ่งแล้วเดี๋ยวผมรีบเดินทางไปที่สุสานเลยดีกว่า เฮ้ยรถกลับหลังเฉย ห้าทุ่มครึ่งแล้ว รอบนี้จะเป็นผีตนเดียวกันหรือเปล่านี้เรายังไม่แน่ใจนะครับลองเช็คอีกรอบเผื่อเราจะแบบเจอการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆเพราะทุกวันผีเขาก็ใช้ชีวิตใช่ไหมคุณผีก็ใช้ชีวิตไง เออ โอเคตอนนี้ห้าทุ่มแล้วใกล้จะเที่ยงคืนแล้วฮะเดี๋ยวลองเที่ยงคืนก่อน ผมลองอยู่ตรงนี้แล้วกันนะ เฮ้ยคุณผีตนเดิมว่ะรอบเนี้ย เป็นคุณผีตนเดิมฮะทุกคน เป็นผู้หญิงผู้หญิงตนเดิมว่ะเฮ้ยมีคนใหม่มาขนลุกเลยเนี่ย เฮ้ยคุณผีชุดขาว ยืนทำอะไรอ่ะ ยืนทำอะไรของเขาอ่ะทุกคนผมกลัวว่ะ มองไกลๆดีกว่า หน้าเหมือนคนเอเชียฮะ เหมือนคนจีนเกาหลีอะไรเงี้ย กำลังพึมพำ พึมพำอยู่ฮะ แล้วมีผีผู้หญิงตนเดิม เช่นนี่มีมีคนใหม่มาทุกคนมีสมาชิกเพิ่ม ยิงได้ไหมลองยิงดูดิเล็งเข้าที่หัว เฮีย เขาหันมามอง เฮ้ยสุด แล้วเขาหันมามองผมไปแล้วน่ากลัวจัดอะ ถ้าคนนี้อะ ถ้าเกิดเป็นคนนี้อะผมยิงที่หัวเขาจะหันมามองผมเปล่าวะ ไอ้เหี้ยน่ากลัวมากอะ คือยิงปุ๊บหันมามองแล้วขนลุกเลยเว้ยน้ำตาผมไหลอะเนี่ย พี่เขาหันมามองเหมือนกัน เชี่ยน่ากลัวจัดอะ นี่มันปืน เอ เค อะยิงเข้าที่หัว ยิงเข้าที่หัว เฮ้ยเขามองเหมือนกันนะเนี่ย น่ะ เขาหันมามองเราไว้ทุกคน ทำทรง ทำทรงเหมือนไม่รู้ร้อนรู้หนาวในนี้มีปะไม่มี เฮ้ยหันมามองจริงด้วย เขาจะทำอะไรเราปะวะเขาจะบีบคอเราตายปะวะอย่าเอาผมไปอยู่ด้วยเลยนะครับผมขอโทษถ้าเกิดผมเอา เฮ้ยเขาเฮ้ยอันนี้เจอบั๊กละปกติไม่เจอบั๊ก เฮ้ยเขากลัวเขากลัวผีกลัว เฮ้ยอันเนี้ยไม่เป็นไรโดนยิงไม่เป็นไรทุกคน แต่เจอสเปรย์เป็นเว้ย <laughs> จากกลัวตอนนี้ไม่กลัวละเจอสเปรย์สเปรย์สเปรย์ดับเพลิงครับสเปรย์ดับเพลิง รอบนี้มาแกล้งผีกันดีกว่าทุกคนสนุกละไอ้เหี้ยกู <laughs> ผีกลัวสสารความเย็นเลยลูกในนี้มีปะเฮ้ยป้ายังอยู่ป้ายังอยู่ ป้าไปเกิดแล้วนะผมผมน้ำมนต์ให้นะป้านะ <laughs> ป้าหัวป้าไอป้าไอ เอาวิ่งหนีวิ่งหนี วิ่งหนีไปเกิดไม่ได้อะดิเราอ่ะอ่านี่นี่สเปรย์ เฮ้ย เอา ผีตายครับเอาผีตาย วัด เลือดไหลผีตาย <laughs> นี่ฮะฉีกกฏทดลองผี <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรฮาเลยว่ะผีตายเฉยได้เหรอวะ เรียบร้อยผีตายฉีกกฏทดลองผีนะครับผมทุกคน <laughs> จากน่ากลัวกลายเป็นตลก <laughs> โอเคทุกคนน่าจะตายแหละผีอ่ะ โอ้โหเลือดโอ้โหดูกูศพ ดูกองศพกองเลือด <laughs> เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะจ๊ะผมบ๊ายบายจ้าจุบุจุบุจุบจุบ <laughs> ฉีกกฏทดลองผี